เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวกันสำหรับพี่น้องชาวประมงนะคะ นายกรัฐมนตรีได้อัปเดตหลังจากที่ประชุมครม.เห็นชอบเพิ่มวันทำการประมง เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาประมงไทยคาดสร้างงานสร้างรายได้กว่าพันล้านบาทสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมครม.ได้มีมติให้เพิ่มวันในการทำการประมงให้กับเรือประมงในจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ลำ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาประมงไทย โดยให้เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปเพื่อจะเป็นการสร้างงานให้กับแรงงานมากกว่า สองหมื่น คน และสร้างรายได้ให้กับประเทศกว่าพันล้านบาท ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นในการคืนอาชีพ คืนชีวิตให้กับชาวประมงไทย อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวประมงนะคะ ครม.เห็นชอบเพิ่มวันทำการประมงเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ